เครือข่ายมือถือวัตถุคอค่ะ
เขามันยังยัง
มาแจ้งข้อมูลในการเปิดเบอร์ใหม่อะค่ะ เป็นเบอร์ศูนย์แปดสองหนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดสี่ค่ะ เบอร์ที่พระอาจารย์เคยได้ใช้งานก่อนไหมคะ
เขาไปหูเรื่องหูราวเนี่ยใจเบอร์นี่สมัยตั้งแต่เกิดพุ่นละ
อ๋อค่ะค่ะ
เราจะได้
เนื่องจากว่าเบอร์ดังกล่าวที่แจ้งไปอะค่ะ เบอร์ศูนย์แปดสองนะคะ
อืม
หนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดสี่
อืม
เบอร์นี้ค่ะมีการใช้งานที่เข้าข่ายผิดพรบคอมพิวเตอร์มาตราหนึ่งสี่ค่ะ
ไอ้นี่
ดิฉันจึงติดต่อมาหาค่ะพระอาจารย์เสวตนะคะเพื่อให้ทำการแจ้งความไว้ เพราะว่าหนึ่งเลย มีการใช้งานด้านข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ทางพระอาจารย์ยืนยันว่าเบอร์นี้ไม่เคยใช้งานถูกต้องไหมคะ
เขาไปจ่ายมันอย่าจ่ายนี่มาแต่เมินนะศูนย์แปดเจ็ดนี่ เปิดสองนี่มันมี
ค่ะ ดิฉันคิดว่าเบอร์ดังกล่าวอะค่ะ เบอร์ศูนย์แปดสองหนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดสี่อะค่ะ
อืมอืม
อาจจะมีบุคคลอื่นแอบอ้างเอาข้อมูลพระอาจารย์ไปทำการลงทะเบียนใช้งานนะคะ ตรงนี้ดิฉันจึงติดต่อมาแจ้งค่ะ
อืมมันแอบมันอ้างตัวเอง
แต่ว่าในกรณีนี้มันเข้าข่ายผิดพรบคอมพิวเตอร์มาตราหนึ่งสี่ ทางพนักงานเอง อ่า
กระซิมไปด้วย
ทางเราก็ติดต่อมาเป็นการมาแจ้งข้อมูลในเบื้องต้นนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลย
อืมอืมอืม
ยังมีการใช้งานในปัจจุบันนะคะ
ก็เนี่ยไปตรวจสอบเงียบมันพุ่น
แล้วก็ ค่ะ แล้วก็กรณีอยากทำการปิดเบอร์ตรงนี้ค่ะดิฉันต้องขอเป็นเอกสารรับรองการแจ้งความอะค่ะ
ไป
และหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ เพื่อให้ทางเจ้าหน้าที่ทำการ
แต่ก่อนแต่ก่อนเป็นวัดก็เป็นหูดังสีกัดกัดไว้
อ่า ปิดให้ อะไรนะคะ
เป็นวัดก็จะได้ฟังหูเรื่องได้เรียนหูดังสีกัดกัดไว้แล้ววะอู
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ พระอาจารย์ได้ยินสายไหมคะ
เออได้ยินแต่ว่าดูเหมือนคัดจมูกฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ
อ๋อ ก็คืออย่างนี้นะคะ มีการใช้งานเบอร์ศูนย์แปดสอง
อืมอืมอืม
หนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดสี่ แต่ใช้งานภายใต้ข้อมูลของพระอาจารย์เสวตนะคะ
อืมอืมอืม
ดิฉันจึงติดต่อมาหาพระอาจารย์ เพื่อสอบถาม แต่พระอาจารย์บอกว่าไม่ได้ใช้งานถูกต้องไหมคะ
เออใส่แล้ว
ค่ะ ตรงเนี้ยเบอร์เนี้ยมันมีการใช้งานที่เข้าข่ายผิดกฎหมาย ผิดพรบคอมพิวเตอร์ ส่ง เอส เอ็ม เอส ไปชักชวนเชิญชวนโปรโมทเว็บพนันออนไลน์เว็บสล็อต ค่ะจึงทำให้เกิดพรบคอมพิวเตอร์
เออ
ดิฉันจึงติดต่อหาพระอาจารย์เพื่อให้ทำการแจ้งความไว้ เพื่อเป็นการปกป้องข้อมูลในเบื้องต้นค่ะ
เออมันเป็นอย่างที่จะไปแจ้งคนเดียวที่สฟเจอมนี่เด้อ
เพราะว่าตรงนี้นะคะ
ขอบคุณนักนัก
มันอาจจะทำให้เกิดอ่าพรบคอมพิวเตอร์เนื่องจากว่ามันเป็นข้อมูลของพระอาจารย์ที่เอาไปเปิดเบอร์ใช้งาน แต่พระอาจารย์ไม่ทำการเปิดเบอร์เองใช่ไหม
แม่นก็เดี๋ยวจะไปแจ้งความคนเดียวว่าเป็นการโยมโยมอืม
ค่ะ ตรงเนี้ยมันต้องเป็นการที่ถูกแอบอ้าง เดี๋ยวตรงเนี้ยดิฉันต้องขออนุญาตชี้แจงแบบนี้
อืม
เบอร์ค่ะเขาเอาไปเปิดที่ระยองก็คืออยู่ที่
อืมอืม
เอ เอส เซ็นทรัลระยอง
อืมอืม
ในส่วนตรงนี้พระอาจารย์ไม่ได้อยู่แถวระยองใช่ไหม
ก็ ก็ไปยองอย่างปุ่นเนี่ยมันไปยองเฟ่ไปยองอย่างปุ่น
อ่าหากพระอาจารย์ไม่ได้อยู่ในเขตแถวระยองหรือไม่ได้อยู่ในเขตระยองอะค่ะ
เอออยู่ที่ระยางปะ
แต่ตรงเนี้ยทางเอ เอส จะทำการส่งเรื่องไปยังสภในพื้นที่ที่เกิดเหตุคือสภระยองให้
อืมอืมอืม
ให้ทางเจ้าหน้าที่โทรหาพระอาจารย์หรือโทรสอบถามพระอาจารย์ว่า
อืมอืม ว่า
ตรงเนี้ย ข้อมูลพระอาจารย์นะคะถูกบุคคลอื่นเอาไปใช้งานจริงหรือไม่หรืออาจอ่าถูกเอาไปแอบอ้างเอาไปเปิดเบอร์มาใช้ในการกระทำความผิด
อืม อืมอืมอืม
ตรงเนี้ยพระอาจารย์นะคะอาจจะเป็นคนที่เสียหายเพราะว่าถูกเอาข้อมูลไปแอบอ้างเปิดเบอร์ใช้งานถูกต้องไหมคะ
โอ้มันจะเสียหายเสียโข่งเสียเหลียงเสียอ่หยังกระจ่างมันเตอะ
ใช ตรงเนี้ย หนูก็เลยติดต่อมาให้ทางพระอาจารย์อะค่ะรับทราบเรื่องในส่วนตรงนี้และก็หากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทำการติดต่อไปตรงเนี้ยค่ะแนะนำให้ทางพระอาจารย์ทำการแจ้งความไว้
อืมอืมอืม อืมอืม เออเดี๋ยวให้ตำรวจ
เพื่อขอเอกสารใบรับรองการแจ้งความและหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิด
อืมอืมอืม
ส่งมาให้เอ เอส แต่หนูจะทำการปิดเบอร์ให้
เออ อ๋อปิดเลยเด้อปิดเลยเออถ้าถ้าคิดหนักปิดเลยง่ายดี
อ่า อ่า ซึ่งตรงเนี้ยหากเราต้องได้รับหลักฐานจากภาพกล้องวงจรปิดก่อนค่ะ
อืมอืม จะเอาฐานยัง
ตรงเนี้ย เราจะทำการส่งเรื่องไปยังสภในพื้นที่ที่เกิดเหตุให้ทางพระอาจารย์
อืมอืมอืม
และเขาจะมีการติดต่อทางพระอาจารย์ไปอะค่ะ
เออแหละ
ค่ะตรงที่พระอาจารย์เข้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไหมว่าที่หนูติดต่อมาตรงเนี้ยมาแจ้งเรื่อง
อ๋อ เออ เออเข้าใจจัดดีติโยมอูนี่นะเข้าใจจัดดีอะเนาะเออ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 เข้าใจ
ค่ะ พระอาจารย์พอจะมีปากกากับกระดาษจดเบอร์ไว้ไหมจดข้อมูลไว้ไหมในเบื้องต้นนะคะ
ข้อมูลเออเออว่ามาละอ่าว่ามาเนี่ย
อ่าจดเบอร์ไว้นะคะเป็นเบอร์
อ่าอ่า เบอร์
เบอร์ที่ถูกแอบอ้างค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวอันมีเดี๋ยวไปเอามีนหม้อกันเด้อถ้าหาปากกาป้าเนี่ยก็ดังดังไฟคือไก่นี่อยู่
อ๋อค่ะ
อ่าอ่าว่ามาเบิ่มอย่างว่ามา
เบอร์ศูนย์แปดสองค่ะ
ศูนย์แปดสองอ่าว่าแฮม
หนึ่งห้าหนึ่ง
หนึ่งห้าหนึ่งอย่างแฮม
ค่ะห้าหนึ่งเจ็ดสี่ค่ะ
ห้าหนึ่งเจ็ดสี่อย่างแฮม
ค่ะหมายเลขเอกสารอันนี้หมายเลขเอกสารหน่วยงาน
อืมอืมอืม
ค่ะหมายเลขเอกสารหนึ่งหนึ่งแปดห้าสาม
อืมอืม
ทับสองห้าหกแปดค่ะ
อืมอืมสองห้าหกแปด
อ่าพระอาจารย์ทวนให้หนูฟังหน่อยว่าที่จดไปเมื่อสักครู่มีอะไรบ้างคะ
ศูนย์แปดสองอย่างก็ห้าหกสาม
ศูนย์แปดสองหนึ่งห้าหนึ่ง
เออหนึ่งห้าหนึ่งกะ
ค่ะห้าหนึ่งเจ็ดสี่อันนี้เป็นเบอร์นะคะเบอร์ที่ถูกแอบอ้าง
เออเออ เออเออ เออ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 
อ่าแล้วก็หมายเลขเอกสารเลขอะไรคะหนึ่งหนึ่งแปดห้าสาม
โอ้อย่ามาแง้วด้วยกันเด้ออันเดี๋ยวกันมีนมดเดี๋ยวก่อนเอาไหมเอาไหมเอาไหม
อ่าหมายเลขเอกสารค่ะหนึ่งหนึ่งแปดห้าสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสอหากัน
ค่ะ
เออเดี๋ยวก่อนปากกาหมด อันให้ไปแจ้งตำรวจอีแหละ
อ่าเดี๋ยวตรงนี้หนูจะทำการประสานงานไปยังสภระยองสภในพื้นที่ที่เกิดเหตุให้ค่ะ
อื
หาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจโทรหาทางพระอาจารย์นะคะหรือติดต่อไปสอบถามเรื่องที่เกิดขึ้นตรงนี้ค่ะให้พระอาจารย์อ่าชี้แจงให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจฟังอะค่ะว่าเราไม่ได้เอาข้อมูลไปใช้งานและให้ทาง
ม เออเออเออ อืมอืมอืม
อ่าพระอาจารย์เองแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะว่าเราถูกเอาข้อมูลไปแอบอ้าง
อืมแอบตัวเอ็มปออ้างแหม
หรือ ถูกขโมยข้อมูลไปทำการเปิดเบอร์นะคะ
เคสแต่นะแอบปออ้างแหมเนี่ยโอ้คนเฮานี่อย่างจะไร ของเปิ่มจะดีเนี่ยเนี่ยไปเลยเนาะ
อืม อืมค่ะเดี๋ยวตรงเนี้ยทางพระอาจารย์ชี้แจงกับทางเจ้าหน้าที่ได้เลยว่าเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
เออเออ
ให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยเหลือค่ะในกรณีตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะแล้วส่งมาที่
เออ เออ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 
เอเอส อะค่ะ
เออเดี๋ยวจะโทรไปเลย
ค่ะอ่ะเดี๋ยวตรงนี้พระอาจารย์จดเป็นหมายเลขเอกสารไว้นะคะ
เออเออเออจดไว้นี่เนาะนี่ก่อนนะ
ค่ะ
โอ้โหหล่นมาหิมตายนี่ก่อนพระโขนเนาะเอาอย่างก็ว่าไหมล่ะ
ค่ะ
ว่าไหมว่าไหม
หมายเลขเอกอ่าหมายเลขเอกสารค่ะหนึ่งหนึ่งแปดห้าสาม
เออ หนึ่งหนึ่งแปดห้าสาม
ทับสองห้าหกแปด
ทับสองห้าหกแปด
ค่ะ
เออ
แล้วก็เบอร์ที่ถูกแอบอ้างเป็นเบอร์ศูนย์แปดสองหนึ่งห้าหนึ่ง
ก่อนก่อนก่อนศูนย์แปดสองหนึ่งห้าหนึ่งอย่างแฮม
ค่ะห้าหนึ่งเจ็ดสี่ค่ะ
ห้า หนึ่งเจ็ดสี่อยู่ที่เก้าขาม
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
<coughs> ว่าไหมแฮม
แต่ตรงเนี้ยทาง เอ เอส เองดิฉันวนิสานามวงศ์ที่ติดต่อมาแจ้งอะค่ะ
ว่า
ดิฉันติดต่อจากอ่าพระอาจารย์เขียนกำกับไว้นะหนูติดต่อมาจาก เอ ไอ เอส นะคะมาแจ้งข้อมูลนะคะพระอาจารย์ติดต่อกับเบอร์นี้ได้
ว่า ว่านิสาอีกะ
ใช่ค่ะวนิสานามวงศ์ติดต่อจาก เอ ไอเอส
ว่านิสาอ๋อนามสกุลคนของงามวงเนี่ย
สำนักงานใหญ่ค่ะ ค่ะ
โอ้งามเขาชื่อนามสกุลไปนี่จัดมันเขามาถามเมียจัดมันนะนี่
อ๋อค่ะพระอาจารย์ติดต่อกับเบอร์นี้หาดิฉันได้นะคะเพื่อสอบถามข้อมูลเดี๋ยวดิฉันทำการส่งเรื่องไปยังสภ.ระยองให้
อืม เออเออเออได้จะติดต่อไปเนอะ เออเออเตรียมตัวเลยได้จะติดต่อไปเนอะเจริญพรขอบคุณเนอะยินดีเนอะ
ค่ะค่ะสาธุค่ะพระอาจารย์
อืมสาธุสาธุ
ค่ะ